ในนามผู้บริหารคณะครูและคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านสายควนเชิญชวนชาวสายควนทุกคนมาฉีดวัคซีนกันนะคะ
อย่าลืมมาฉีดวัคซีนกันนะคะ
มาฉีดวัคซีนเพื่อตัวเองและทุกคนในครอบครัวค่ะ
มาร่วมใจฉีดวัคซีนกันเถอะค่ะ
มาฉีดวัคซีนกันเถอะค่ะ
ลูกหลานปลอดภัยฉีดวัคซีนกันนะคะ
ไปฉีดวัคซีนกันนะครับ เพื่อป้องกันตัวเองให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า
ขอเชิญชวนทุกคนมาฉีดวัคซีนกันนะคะ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
ขอเชิญชวนพ่อแม่ผู้ปกครองพี่น้องชาวสายควนฉีดวัคซีนกันทุกคนนะคะ
มาฉีดวัคซีนกันนะคะ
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 มาฉีดวัคซีนกันนะคะ